เอกภพในยุคแรกมันมักจะมีอะไรให้เราประหลาดใจอยู่เสมอ Lyman-Alpha Blobs มันก็คือโครงสร้างของก๊าซไฮโดรเจนที่มันมีขนาดใหญ่มหึมา และมันก็ส่องสว่างอย่างรุนแรงในช่วงเอกภพยุคต้น Lyman-Alpha ชื่อนี้มาจากประเภทของคลื่นที่มันแผ่ออกมา อะตอมของไฮโดรเจนเมื่อมันได้รับพลังงาน อิเล็กตรอน มันก็จะกระโดดขึ้นไปในระดับพลังงานที่มันสูงกว่า และเมื่อมันได้ตกกลับมาในสถานะพื้นฐาน มันก็จะปล่อยรังสีในย่านอัลตราไวโอเลตที่มันมีความยาวคลื่นเฉพาะตัวคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก นาโนเมตร ซึ่งเราจะเรียกมันว่าเส้นสเปกตรัมของ Lyman-Alpha และส่วนคำว่า Blobs มันมาจากลักษณะของมันที่ดูคล้ายจะเป็นเมฆก๊าซที่มีขนาดใหญ่ เมื่อเรามองผ่านกล้องโทรทัศน์ที่ติดตั้งฟิลเตอร์กรองแสงเฉพาะความยาวคลื่น เราจะเห็นแสงเป็นก้อนคลื่นเหลืองๆ ท่ามกลางความมืดมิดในอวกาศ Lyman-Alpha Blobs ส่วนใหญ่มันจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามแสน ปีแสง ซึ่งมันคิดเป็นสามเท่าของความกว้างของทางช้างเผือก และเรามักจะพบมันในช่วงที่เอกภพมีอายุประมาณ สองถึงสามพัน ล้านปี ซึ่งมันหมายความว่าเรากำลังมองมันย้อนกลับไปในอดีตที่มันห่างไกล และทำไม Lyman-Alpha Blobs กลุ่มเมฆก๊าซนี้มันถึงมีแสงเยอะขนาดนั้นล่ะ แสงพวกนี้มันมาจากไหนกันแน่ มันได้มีสามทฤษฎีหลักๆในการอธิบายคำตอบนี้ ทฤษฎีแรก มันคือมีหลุมดำมวลยิ่งยวดที่มันอยู่ใจกลางเมฆก๊าซที่มันคอยพ่นรังสีออกมาทำให้ก๊าซที่อยู่รอบๆหลุมดำมันดูเรืองแสง และทฤษฎีที่สองก็คือมันได้มีกาแล็กซี่ที่มันคอยสร้างดาวฤกษ์ใหม่อย่างต่อเนื่อง และรังสีที่มันเกิดจากดาวฤกษ์ใหม่อย่างต่อเนื่องมาได้กระตุ้นก๊าซไฮโดรเจนให้มันเกิดการเรืองแสงขึ้น และอีกทฤษฎีก็คือก๊าซจากอวกาศมันได้ตกเข้าสู่ใจกลางและสะสมด้วยแรงโน้มถ่วง เมื่อพลังงานศักย์มันเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อน มันก็ได้เกิดการแผ่รังสีขึ้น Lyman-Alpha Blobs มันเป็นเครื่องมือชี้วัดความหนาแน่นของเอกภพในยุคแรก Lyman-Alpha Blobs ส่วนใหญ่เราจะพบมันในช่วงที่เอกภพอายุประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน ล้านปี ซึ่งยุคนี้มันเป็นยุคทองของการก่อตัวของกาแล็กซี และในปัจจุบันเอกภพอายุประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปี และเราสามารถมองเอกภพในช่วงที่มันอายุประมาณ สองถึงสี่พัน ล้านปีได้ยังไง แน่นอนว่าแสงมันมีระยะเวลาในการเดินทาง ถ้าเรามองหาพื้นที่ที่มันอยู่ห่างไกลจากเรามากพอ เราก็จะสามารถมองเอกภพย้อนหลังกลับไปได้ และ Lyman-Alpha Blobs มันสามารถบ่งบอกถึงความหนาแน่นของเอกภพในช่วงนั้นได้ ตามทฤษฎีการก่อตัวของเอกภพ มวลสารทั้งสสารมืดแล้วก็สสารปกติ มันไม่ได้กระจายตัวกันอย่างสม่ำเสมอ แต่ว่ามันจะรวมตัวกันกลายเป็นเส้นใยที่เรียกว่า cosmic web และในบริเวณจุดตัดของเส้นใยเหล่านี้ มันจะเป็นบริเวณที่มีความหนาแน่นของสสารที่ค่อนข้างที่จะสูงมาก และ Lyman-Alpha Blobs ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นบริเวณจุดตัดเหล่านี้พอดี มันคล้ายกับเป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าที่นี่คือจุดกำเนิดของกาแล็กซีที่มีจำนวนมาก มันช่วยให้เราสามารถคำนวณความหนาแน่นของพื้นที่นั้นๆ เพื่อดูว่าพื้นที่เหล่านั้นมันสามารถกลายเป็นกระจุกกาแล็กซี่ได้ยังไงบ้าง และรวมไปถึง Lyman-Alpha Blobs มันก็ดันมีปฏิสัมพันธ์กับสสารมืด การที่เมฆก๊าซมันมีขนาดใหญ่ประมาณ สามแสน ปีแสง มันต้องมีหลุมแรงโน้มถ่วงขนาดใหญ่ที่ลึกและก็กว้างมาก ซึ่งหลุมเหล่านี้มันจะถูกสร้างโดยสสารมืดที่มันมีมวลมหาศาล การวัดและการกระจายตัวของแสงที่อยู่ใน Lyman-Alpha Blob มันสามารถให้เราคาดคะเนมวลของสสารมืดที่อยู่ในบริเวณนั้นได้ ซึ่งมันคือตัวแปรสำคัญที่เราสามารถคาดคะเนมวลโดยรวมของเอกภพที่อยู่ในยุคนั้น และในปัจจุบันมันก็แทบจะไม่มี Lyman-Alpha Blobs อยู่เลย หรือถ้ามีลักษณะของมันก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมาก จนมันแทบจะไม่ใช่ Lyman-Alpha Blob ที่เรารู้จักในตอนแรก และสาเหตุที่พวกมันได้หายไปหมดในช่วงเอกภพในปัจจุบัน มันอาจจะมาจากสามปัจจัยหลักๆ ปัจจัยแรกมันคือการขาดแคลนก๊าซดิบ ในช่วงแรกของเอกภพมันจะมีก๊าซไฮโดรเจนที่มันเป็นกลางล่องลอยอยู่หนาแน่นในเอกภพในช่วงนั้น แต่ว่าในปัจจุบันก๊าซส่วนใหญ่เหล่านี้มันได้ถูกกาแล็กซี่ดูดซับและเปลี่ยนแปลงกลายเป็นดาวฤกษ์ และบางส่วนมันได้แตกตัวเป็นไอออน พลังงานจากดาวฤกษ์และก็หลุมดำที่อยู่ในยุคต่อมา มันทำให้เมฆก๊าซร้อนเกินไปจนมันไม่สามารถแผ่รังสีแบบ Lyman-Alpha Blobs ได้แบบเดิม และส่วนปัจจัยที่สองมันได้วิวัฒนาการไปสู่กระจุกกาแล็กซี่ Lyman-Alpha Blobs ในอดีตมันคล้ายๆกับไซต์ก่อสร้าง เมื่อเวลาผ่านไปนับหมื่นล้านปี พวกมันก็ได้สร้างบางสิ่งบางอย่างสำเร็จ มันก็ได้กลายเป็นกาแล็กซี่ทรงรี ก๊าซที่มันเคยฟุ้งกระจายในอดีต มันก็ได้รวมตัวกันกลายเป็นกาแล็กซี่ขนาดยักษ์ และส่วนก๊าซบางส่วนที่มันหลงเหลือ มันจะร้อนจัดในระดับหลายล้านองศา จนมันได้แผ่รังสีกลายเป็นรังสี X แทนที่มันจะแผ่รังสี ยู วี แบบ Lyman-Alpha และส่วนอีกสาเหตุก็คือ อุปสรรคในการตรวจจับ แสงจาก Lyman-Alpha มันจะถูก redshift ยืดออกจนมันกลายเป็นสีแดง หรือไม่ มันก็กลายเป็นคลื่นอินฟราเรด ซึ่งคลื่นเหล่านี้มันจะสามารถทะลุชั้นบรรยากาศของโลกได้ ซึ่งมันสามารถทำให้เราตรวจจับมันได้ ด้วยกล้องโทรทัศน์ที่อยู่บนโลก แต่ถ้าหากว่ามันได้มี Lyman-Alpha Blobs ที่มันอยู่ไกลๆ แสงของพวกมันก็จะยังคงเป็นรังสี ยู วี ที่มันมีความเข้มข้น ซึ่งชั้นบรรยากาศของโลก และก็ฝุ่นของทางช้างเผือก มันจะดูดซับแสงเหล่านี้ไปเกือบทั้งหมด เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นรังสี ยู วี ฝุ่นและก๊าซของทางช้างเผือกมันจะดูดซับไปเกือบทั้งหมดงั้นเหรอ แล้วทำไมเรายังสามารถเห็นรังสี ยู วี ที่มันมาจากดาวฤกษ์ดวงอื่นได้ล่ะ แสงจาก ยู วี มันมีหลายช่วงความยาวคลื่น และแสงจากความยาวคลื่นของ Lyman-Alpha Blobs มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก นาโนเมตร ซึ่งมันเป็นช่วงความยาวคลื่นที่มันถูกดูดกลืนง่าย ส่วนรังสี ยู วี ที่มันมาจากดาวฤกษ์ดวงอื่น มันเป็นช่วงของความยาวคลื่นที่มันเดินทางผ่านอากาศได้ดีกว่าแสงของ Lyman-Alpha แต่ก็เอาเถอะผมก็แค่พูดให้คลิปมันดูยาวขึ้น ถ้าเกิดว่า Lyman Alpha Blobs มันมีอยู่ในยุคนี้จริงๆ เราก็สามารถตรวจพบมันได้วิธีอื่นอยู่ดี ที่ Lyman Alpha Blobs มันได้หายไป เพราะว่าเอกภพในปัจจุบันมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเอกภพในอดีต ฝุ่นก๊าซที่หนาแน่นและก็มหาศาลขนาดนั้น มันค่อนข้างเป็นสิ่งที่หาได้ค่อนข้างที่จะยาก ถ้าเกิดว่าเทียบ Lyman Alpha Blobs กับสิ่งที่ใกล้เคียงกับมันในปัจจุบัน ที่เราเรียกมันว่าเนบิวลา เนบิวลาส่วนใหญ่ในทางช้างเผือก มันจะมีขนาดแค่ประมาณ สิบ ถึงประมาณหลักร้อยปีแสง และส่วนเนบิวลาทารันทูลาที่มันดูเหมือนราชาของเนบิวลาซึ่งมันมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปีแสง มันก็แค่หลักพันปีแสง ถ้าเกิดว่าเราเทียบกับ Lyman Alpha Blobs มันคนละสเกล Lyman Alpha Blobs มันมีขนาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ถึง สี่แสน ปีแสง มันใหญ่กว่าเนบิวลาทารันทูลาประมาณ สองร้อย ถึง สี่ร้อย เท่า Lyman Alpha Blobs มันก็คือเมฆก๊าซไฮโดรเจนขนาดยักษ์ของเอกภพในยุคแรก ที่มันมักจะถูกเปรียบเทียบว่ามันคือเนบิวลาในยุคแรก และมันมีความเป็นไปได้สูงว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้าง Population สอง ซึ่งมันเป็นดาวฤกษ์ในยุค สอง ดาวฤกษ์ที่เรารู้จักมันสามารถแบ่งออกได้ตามลำดับอาวุโส Population หนึ่ง Population สอง Population สาม และ Population หนึ่ง คือดาวฤกษ์ใหม่อย่างเช่นดวงอาทิตย์ ส่วน Population สาม มันคือดาวฤกษ์ในยุคแรก ลำดับอาวุโสมันจะนับจากหลังไปหน้า Population สาม มันคือดาวฤกษ์ในอุดมคติที่มันประกอบไปด้วยก๊าซที่เกิดมาจากบิ๊กแบงเพียวๆ เช่น ไฮโดรเจนและก็ฮีเลียม โดยในยุคนั้นมันจะไม่มีธาตุหนักอย่างเช่นโลหะปะปนอยู่เลย ส่งผลให้พวกมันมีมวลมหาศาลและก็สว่างมาก แต่ว่ามันกลับอายุสั้นมาก แต่ว่า Lyman Alpha Blobs มันกลับปรากฏตัวในช่วงสิ้นสุดของยุค Population สาม ไม่นานนัก แต่ว่าหนึ่งในทฤษฎีที่สามารถอธิบายความสว่างของ Lyman Alpha Blobs คือการมีอยู่ของ Population สาม ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่ร้อนและก็สว่างมากผิดปกติ แต่ว่ามันกลับมีหลักฐานที่ขัดแย้งกันอยู่ ถึงแม้ว่า Lyman Alpha Blobs มันจะดูเหมาะสำหรับดาวฤกษ์ Population สาม แต่ว่าด้วยการศึกษาของกล้องโทรทัศน์รุ่นใหม่ๆ พบว่า Lyman Alpha Blobs มันกลับเริ่มมีโลหะปะปนอยู่ เช่น คาร์บอนหรือว่าออกซิเจน ซึ่งธาตุเหล่านี้เกิดมาจากการระเบิดของดาวฤกษ์รุ่นก่อนหน้า ดังนั้น Lyman Alpha Blobs มันจะมีความเป็นไปได้สูงว่ามันจะสร้างดาวฤกษ์ในรุ่นที่สอง เป็นดาวฤกษ์ที่มีโลหะหนักปะปนอยู่บ้าง ซึ่งมันน่าจะสมเหตุสมผลกว่าที่มันจะสร้างดาวฤกษ์รุ่นแรก ก๊าซไฮโดรเจนจำนวนมากมันจะไหลไปตามเส้นใยของ cosmic web และเมื่อเส้นใยของ cosmic web หลายเส้นมันบรรจบกัน แรงโน้มถ่วงที่อยู่จุดตัดมันจะมหาศาลมาก Lyman Alpha Blobs มันจะปรากฏขึ้นในจุดตัดเหล่านั้น มันคือบริเวณที่ก๊าซจากหลายทิศทางมาปะทะกัน และอัดแน่น จนมันกลายเป็นกลุ่มก้อนแก๊สมหาศาล Protoclusters มันคือวัยเด็กของกระจุกกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ที่เราเห็นในปัจจุบัน มันคือบริเวณที่มีความหนาแน่นของกาแล็กซี่และก๊าซที่มันมีความหนาแน่นสูงกว่าปกติ ในเอกภพยุคแรก และเป็นที่ที่ Lyman-Alpha Blobs มักจะปรากฏตัวขึ้นอยู่บ่อยๆ และกาแล็กซี่ในยุคนั้นมันจะยังไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน แต่มันจะอยู่กันแบบหลวมๆในพื้นที่หลายล้านปีแสง และส่วน Lyman-Alpha Blobs มันคือกลุ่มก๊าซมหาศาลที่มันห่อหุ้มกาแล็กซี่หลายแห่งที่พวกมันจะเข้ามารวมกันในอนาคต และเมื่อเวลาผ่านไปหลายพันล้านปี แรงโน้มถ่วงมันจะดึงกาแล็กซี่เหล่านี้เข้าหากันมากขึ้นเรื่อยๆ และกาแล็กซี่ที่มันอยู่ภายใน protocluster มันจะชนแล้วก็หลอมรวมกัน จนมันกลายเป็น Giant Elliptical Galaxy หรือกาแล็กซี่ทรงรีขนาดยักษ์ ซึ่งมันมักจะอยู่ใจกลางของกระจุกกาแล็กซี่เสมอ และก๊าซที่มันอยู่ใน Lyman-Alpha Blobs มันจะถูกบีบอัดและทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น จนมันได้กลายเป็นพลาสมาร้อนที่มันได้แทรกซึมเข้าไปในกระจุกดาราจักร พวกมันมักจะประกอบไปด้วยไฮโดรเจนและก็ฮีเลียม ที่มันได้แตกตัวเป็นไอออนส่วนใหญ่ และมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้วัสดุแบริออนส่วนใหญ่ที่อยู่ในกระจุกดาราจักร Intracluster Medium ถูกทำให้ร้อนขึ้น จนมันอุณหภูมิสูงถึงประมาณ สิบถึงหนึ่งร้อย เมกะเคลวิน ซึ่งมันปล่อยรังสี X ออกมาที่รุนแรง